รู้น้ำมันไหลเร็วอะ
ใช่ อันนี้มันมีสีขาวข้างในพลังมันแล้วก็เป็นอัน แล้วก็มันก็จะทำให้แบบมันเร็ว ป๊าป๊าพอป๊าป๊าจะลงป๊าก็กลับกล้องไง
ฮะ
เห็นปะพอลงแล้วป๊าก็กลับกล้องด้านหน้าไง
อ่า
ป๊าระวังมือนะ
ล็อกเอาไว้แล้ว
ไม่น้องเพลงจับ ไม่ยอมจับ ไม่จับนะ จับอันนี้นะ จับเรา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 มาเขาไปโยไว้โยลอย
นี่
เหงาเป็นตะขาบใช่ไหมเกาะกัน
วโย วโย
เพลงไปโย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
กลัวไหม
วันนี้ วันนี้พวกเราอยู่เอ่อสวนสยามแล้วก็พวกเราไป ปากเสืออยู่นะคะปากเสือใหญ่นะคะปากเสือใหญ่ นะคะก็คือใหญ่ๆโอ้ตายเด็กๆถ่ายรูปป๊าป๊าถ่ายรูป
มาแล้วนะ
ก็คือมันก็จะแบบเร็วก็จะแรงมากตอนสุดท้ายนะครับ อ๋องูงูบอล
มีงูด้วยมา
ว้างูยักษ์
มีลิงด้วยมีลิงด้วยมีลิงด้วย
โอ้มีลิงด้วยนี่แหละที่ม้ายังคุยโทรศัพท์กับโรงพยาบาลก็อยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่
โอ
เฮ้ยข้างบนกันตรงนี้
้
โอเคก็คือตรงนี้มันก็จะ
กำลังจะขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว
เสียวท้องมากเลยค่ะ
ไม่เสียวไม่เสียว
โอ้โห
ว้าว ป๊าป๊า กอดด้วยนะป๊าป๊า
รู้แล้วรู้แล้ว โอ้
เอาลงมา เดี๋ยวมันตก นะเพลงว่า โอเคก็คือมันกรอบไปนะจ๊ะเด็กๆอ้าว ตอนนี้ไว้
เอ้ ย โอ้
ยังไม่ได้เอากล้องเลยยังไม่ได้กรีดเลย
แค่อันแรกก็ตกใจแล้ว
ดีไหมยังไม่ได้กรีดเลย
ยังไม่ได้กรีดยังก็ไม่ยังไม่ได้กรีด
ไม่ มาม้ากรีดให้โอเคไหม
เออ เป็นไงบ้างพโย
ทดสอบเสี่ยงสุด
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค โอเคก็คือตอนนี้มันจะเบามากตอนนี้อันนี้จะเบาแต่ตอนสุดท้ายมันจะแรงสูงสุดแต่โลกหรอ จริงเหรอ แล้วบอกว่าห้าสิบเมตร แล้วบอกว่าตอนนี้ยังมีแค่สี่เมตรค่ะ พี่เชียร์บอกว่าเชียร์บอกว่า
ไม่ถึง
เลิกเล่น
โอ้โห
ไปแล้วจ้า ก็คือลงไปอันที่ไม่ค่อยสูงนะคะ
ฮะ
กลับกล้องด้วยนะเพราะเขาปากเสือแล้วว่า
โอ้
เอาปิดกล้องไปแล้วจ้า
สามสอง
ไปแล้วจ้า
เออ
ไม่มีอะไรเลย ไม่
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
ตอนนี้จะเป็นสุดท้ายที่แบบเออกรี๊ดสุดในโลกเลย ใช่ที่สุดในโลกนะคะ
แต่ตอนนี้
เออ
อันนี้อันนี้เบาๆอันนั้นหนักกว่า
อ้าวซ้อมเหรอลูก
เฮ้ย
เฮ้
กลัว
ยกลัว
กั้นแป๊บเดียวก็ได้
แหมหมันเขี้ยวจริงเลยคู่เนี้ย
ทำไมรอบรอบที่นั่งอันแรกมันเสียวกว่า
โอ้
เพราะว่าข้างหน้ามีป๊าป๊าบังอยู่ไอ้ลูกมันรู้สึกอุ่นใจ
โอ้ย
ข้างล่างเมื่อกี้อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ทำไมมัน สูงงี้เนี่ย
อันนี้จะสูงสุดในโลกเลยคะ อันนี้สิบห้าเมตร ว้าว ไปเลย
โอ้ โอ้
ต่อไปต่อไป โอ้โหอันนั้นเร็วกว่านะ
โอ้ย
มันจะไม่ ไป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  ไม่ไม่ไหวให้กรีด
อันอันนี้มันจะไม่ให้เราทำใจมันจะไปเร็วมากเลย
ถูกมันไปถึงแล้วมันพิชเลย
โอ้ยป๊าป๊าจับแน่นมากครับเอ้ยป๊าป๊ากลัวอยู่แล้วเนี่ย
เก็บข้อก่อนเก็บข้อก่อนเก็บข้อก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรป๊าไหวป๊าป๊าหลับตาได้นะคะ
Oh my god
โอ้
โอเคก็คืออันนี้เป็นอันที่แรงสุดในโลกนะคะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้กิน
เออ
อันนี้ไม่ได้กินเลย
ป๊าป๊าอยู่นี่
โอ้
ยังไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินเลย
ไม่ทันตั้งตัว
เหมือนกัน
อันไม่ได้กินเลย
สนุกไหมคะแม่ฉันกรีดแม่ฉันกรีด
ไม่อยู่ก็กิน
ไม่
อันไม่ได้กินเลยอยู่ก็กิน
สนุกมากเลย เสียงเราเองเรากรีดเรากรีดตั้งแต่ไม่ได้กรีด
เอา เองเอง โอ้ย
ป๊าป๊าเป็นยังไง โอเคไหม
เดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูในกล้อง
บอกป๊าป๊ามาเล่น
อยากจะบ้าตาย อ่ะ อ๋อ
อ่าเด็กๆค่อยๆลงอ่ะลงทีละคนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป๊าป๊า
อ่ะ
ลงก่อนอ่ะอ่ะโอเค อ่ะไว้ย้อนแล้ว
อ่ะ
wayo ก็ลงไปก็คนเดียวเลย สนุกไหมคะ
เออถ้าเอาหน้าขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็โดนน้ำเต็มๆเลย
ไปลูก
<laughs> ไปไปไป
มาเดินออกมามาเยอะมาเยอะ ฮัลโหล ดีเรียก
เอากระเป๋าย่างมามา
นี่มามาไม่ได้ฝาก
โอเค ไปไป โชคดีนะครับ <laughs>
รอบสองค่ะเมื่อเช้าเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง